สวัสดีค่ะตุ๊ดซี่รีแคปนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา recap แบบด่วนๆเลย เป็นวิดีโอที่เพิ่งปล่อยเมื่อวาน
ใช่แล้วคือเป็นกระแสไวรัลเวอร์จากเมื่อวานตอนนี้เท่าไหร่ไทย
กี่วิวแล้วนะ
6 ล้านค่ะ
6 ล้านเลยเหรอ
6 ล้านนั่นก็คือคลิปผู้ชายห้ามแต่งเป็นผู้หญิงค่ะ
คลิป
อะไรคลิปอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรคลิป อันนั้นก็ไหลเหมือนกันแม่
อะไรก็หลายเหมือนกันเลย
แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปที่เหมือนแบบว่า เป็นการแสดงออกถึงความเป็นแม่คือเป็นแม่เป็นผู้ให้เป็นผู้อะไรทุกอย่าง
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ถ้าเรามา recap กันเองมันก็จะเหงาๆแม่ เราต้องหยิบอีนางนั้นนะออกมาคุยเลยดีกว่า
จริง เราหยิบอีนางในคลิปนั้นออกมา
ใช่ สวัสดีปุ้ยปุ้ยค่ะ
แบบไม่เตรียมไม่สับแล้วกูนี่
ก่อนอื่นเลยนะคะ
อืม
ดูคลิปก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่
เออเพราะ เรายังไม่ได้ดูคลิปเลย
อยวิจารณ์อาจจะบอกไว้ก่อนว่าเราสามคนอะทำงานด้วยกันปกติอยู่แล้วเราใกล้กันปกติอยู่แล้ว
อืม นี่เขาอ่านข่าวด้วยกันอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่
สายอ่านข่าวด้วยกันนี่ก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็อยู่บ้านเดียวกันอืม
เจอทุกอาทิตย์
เจอทุกอาทิตย์จะเจอบ่อยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องใกล้กันอะไรยังไงนะคะ
โอเค
ได้
คลิปนี้เกิดขึ้นวันไหนคะ
เมื่อ
เกิดขึ้นวันที่15 คือกวินน่ะนางเกิดวันที่19
วันนี้ประมาณ 20
เกิดวันที่19
แต่เราอ่ะให้วันที่15เพราะว่ารถมันได้วันนั้น
อ๋อได้พอดีนะคะ
รถได้พอดีแล้วเราไม่รู้จะเอารถไปแอบไว้ไหน
อุ้ยจะบ้าจะบออีดอกอ่ะไปค่ะ
อืม
เธอ เรามีของขวัญมาให้เธอวันเกิด แต่เธอต้องปิดตาก่อน
เสียงเป็นไรก่อนอันดับแรก
เออ
เสียงมึงเป็นไรปุ้ยบอกอ่ะ
เสียงสองอะไรนี่เสียงธรรมชาติ
เยี่ยเสียงธรรมชาติที่มึงทำอยู่ตอนนี้คือเสียงธรรมชาติโดราเอมอนตอนผัวเป็นเสียง ผัวมาปุ๊บ
เสียงเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนปั๊บ
ตอนเกิดมาไม่เป็นพอเริ่มมีผัวเท่านั้นแหละ
เป็นเลย
ไปเลย
พอเจอผัวมาแล้วมึงอีดอก
นั่นแหละกระเทยก็เป็นแม่ลองพูดตอนผู้ชายโทรสิ
อ๋อเหรออ้วน
น่ะ
อ่ะ
แม่มึงลิ้นไก่สั้นเลย
งงเลยลิ้นกับงง
ลิ้นไก่ด้านเลยแต่ฉันนั้นแรกๆเป็นหลังๆเริ่มไม่เป็นแล้ว
หลังๆด่าอย่างเดียว
แล้วหลังด่าอย่างเดียวใช่แสดงความเป็นเพิงพระนางของฉัน
เจ้า
ฉันไม่ยอมไม่แต่หลังก็มีมุมเพลงพระนางเหมือนกันของปุ้ยอะแต่เดี๋ยวค่อยคุยดูต่อ
อ๋อ เออ
ตอนนี้เหรอเธอไม่ให้เราเซ็ตผมเลยเหรอ
มองเห็นไหม
ไม่เห็น
อ่ะ เธอค่อยๆเดินนะ
อีปุ้ยอมอะไรคายออกมาก่อน
เธอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม
ถ้าเธอพาแม่เรามาเจอเราเธอโกรธนะเว้ย
เอา
อ้าว
หนึ่ง สอง Happy birthday
เป็นหลอกก่อนแหละ
อ๋อหลอกก่อนหนึ่ง
เป็นหลอกก่อน
เราไม่ได้ให้แค่จักรยานเธอ เราให้สุขภาพ
เออให้สุขภาพ
เสือค่ะ
คือตอนเนี้ยอีกวินอ่ะหน้าจืดต้องเติมน้ำปลาแล้วนะของอ่ะอาจจะรู้สึกไอ้นี่ไปหน่อยแต่ว่ามันแสดงความไม่พอใจไม่ได้เพราะว่าเมียให้วันเกิดจะจักรยานหรือขี่หรือแต่อะไรมึงห้ามมีฤทธิ์
เพราะเมียให้ ต้องดีใจไปก่อน แต่ว่าน่าเจ็บไปแล้วหนึ่ง
แต่หน้าเจือดแล้วตอนเนี้ย
นี่แหละของขวัญวันเกิดเรา
อีปุ้ยคายลิ้นออกมา
ดีใจไหมดีใจไหม
เห็นนะ
แล้วผมมันรู้
หรอ
มันก็ตังหงิดว่ามันต้องมีของขวัญ
อะไรเออไม่ใช่แค่จักรยานหรอก
เป็นบ้าเลยเอาเช็ดน้ำลายก่อนน้ำลายยืดน้ำลายยืด
เป็นไร
มันดีใจ
หิวเหรอ
มันดีจ้ะ
น้ำลายยืด
อันนี้รถใคร
รถข้างบ้าน
อ๋อ
จอดไว้
จอดไว้ เห็นช็อตเหมือนใครมาโดนบนหมาลากไป
เมื่อกี้ฉันเห็นคนโดนหมาลากไปแล้ว
หน้าอะไรของมึงลองรีกลับตลกมากอย่างเงี้ย
โดนหมาลากไปแล้ว
คือน้องหมาแรงบูแรงเยอะมาก
แรงเยอะมากโดนหมาลากไปแล้ว
ดีปุ้ย เอาดี
อะไรมันมีช็อกเลย
ๆเหี้ยแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เอาดี
อุ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ยวางจักรยานเลยเหรอ
ไม่แคร์แล้วว่ะ
เอาดีๆปุ้ย เอาดีๆ
สติหลุดกูว่า
หมดแล้วที่ดอกไม่วงรอแล้ว
นี่คือของบ้านเราเหรอ
โอ้โหอะไรอย่างนั้นวะ
ขับฟอสเลย
เฮ้ย รถคันนี้กวินอยากได้อยู่แล้วป่ะ
นางอยากได้มาแตง
จริงๆมาแตงถูกกว่าเยอะเลยนะ
ก็มันถูกไง
อ๋อ ทึ่งว่ะ
ทึ่งอยู่นะทึ่งในคำตอบด้วยนะ
ใส่เต้นแรงอ่ะมันจะเป็นหัวใจวายอ่ะ
โอ้โห หัวรักตายเลยนี่ดอกเอ้ย เออเอา หัวขอจูบต่อเลยนะเมื่อกี้
ใจเต้นแรงมากอ่ะ
ไม่หยุด
อ่ะเจิมรถแล้วหนึ่ง
อ่ะลองไปสตาร์ทสิเปิดประตูสิ
เฮ้ย มันดูดีใจจริงๆเนาะ
เลือกเมียถูกเลยอ่ะ
เลือกเมียถูกสุดๆเลยว่ะเฮ้ยอีดอกประโยคนี้ เลือกเมียถูก
สุดๆเลย
รู้ใช่ไหมว่าเคล็ดลับคืออะไร
คืออะไร
นี่ไงพอสหัวถึงขั้นพูดว่าเลือกเมียถูกสุด
เห็นไหม
ขับไม่เป็นเลยเนี่ย
ๆแหม
แล้วฝากบอร์ดถอยหลังก่อน
ไม่เป็น
เออมันจะใช้ผิดปกติกว่าชาวบ้านเว้ย
เฮ้ยขอลุกขอลุก
มึงคือพอสนะเว้ย เออ
เออหน่อย
แล้วร้อนชิบหาย
ร้อนอยู่ประเทศไทยอ่ะแม่ มันรู้
โคตรจ้าบ ผมไม่ได้เลยผมไม่จ้าบเลยแต่รถอะโคตรจ้าบ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นเลยแหละมันดีเลยแหละมันดีเลยแหละ ร่อนสักหนึ่งถ้าเกิดมาแก้ช็อตเมื่อกี้เลี้ยวไปแล้วชนแล้วขูดสักหนึ่งแมตช์หล่อนทำได้
ไวรัล ทุบหนึ่ง
ทุบเลยนะ
เอามือทุบ
เอามือฟาดอย่างเงี้ย โอ้ยปวดหลังให้ที่ออกแบบทุบแบบแรงๆอ่ะ
มันเกินคำอธิบายอ่ะที่แบบรัก
เออ
ขอบคุณนะ
โอ้โหผัวรักไปเลยอีดอก
ให้ปะ แต่มึงให้ปะเออคือดูหน้ามันดิ
โอ้โหดูหน้ามันดิ
อุ้ยดูดิ
เอาไปคืนเขา เข้ามา
ถามหน่อยมันก็เคยแกล้งเราบ่อยถูกปะ
เคย
อืม
คลิปแบบแกล้งมาฟงมาเวียน
คลิปแกล้งเออ
เอาคนมากระทืบอะไรนู่นนี่
ต่างนานาอะไรเงี้ย
เออแกล้งกระทืบเองตัวเองอะไรอย่าง
นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอันเนี้ยไม่แก้แค้นสักหนึ่งแมตช์ก่อนแล้วค่อยให้ของหรือรักผัวอยู่
เงี้ยเออ
รัก
ตอนเลทเนาะวันเกิดผัวก็เลยไม่อยากแกล้งผัว
เออ
เอ้ยเคยคิ
อ่ะ
ว่า
ดว่าจะแบบว่าเอา รองเท้าผู้ชายมาวางหน้าบ้านแล้วมันไปเล่นคอนเสิร์ตกลับมาแล้วก็เอาหมอนข้างมาสวมกางเกง
เออ
อ๋อให้เป็นคน
ยีนแล้วก็แบบกอดกันอย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวมันเป็นบ้ามันหึงมันขี้หึง
เออ
ก็เลยไว้ก่อน
เปล่า
คือผู้ชายคนนี้หึงไม่เหมือนใครว่าง่าย
มันขี้หึง
ถึงแรง
ๆหึงแรงใช่ไหม
เดี๋ยวมันสงสัยเดี๋ยวมันลงมาลื้อโทรศัพท์เป็นเรื่องเป็นราว
แรงเหรอ โอ้นี่ก็
เดี๋ยวยาว
เห็นจริงเลยดอกเดี๋ยวเจอจริง
งานใหญ่
<laughs> อ๋อไม่มีไม่มี
เล่นเล็กจะเป็นใหญ่ไม่ได้เออ
ไม่มาโอเคดูต่อ
เอาดีๆ
เอาดีๆ
เข้าจริงเหรอ
น่าเสียละน่าเสียหลอก
แล้วมันหลอกง่ายปะ
เออพูดแล้ว
ง่ายเชื่ออะไรหมดเลย
นี่นะเว้ย
เออ
เออระดับแม่ปุ้ยว่ะ
คุณปุ้ยมาเช่าอะไรครึ่งวันว่าเรา
เก๋อะ เช่าเต็มวัน
เปลี่ยนเออ
<laughs> ปั่นเก่งแล้วเรา
ปั่นอยู่
ใครทำอะไรแบบนี้ให้เรา
อุ้ย
เธอสมควรแล้วเธอเหมาะสม
เออคายลิ้นอีดอกคายลิ้นก่อน
เธอเหมาะสมกับรถคันนี้นะ
อืม เย้
เป็นปลื้มเลยอีดอกหมาเลิศหมาเลิศหมาคิวดี
แล้วไม่มา หมาฟิลดีว่ะ
หมาคิวดีมาก เอ็งพูดมันรู้งานอยู่นะ
เออ
จบ
โอ้ย
ถามความรู้สึกพี่ช่าสักนิดหนึ่งดูแล้วเป็นยังไง
อืม
ต้องยกให้เป็น Mother of Pay ไปเลย
มาเธอเป็นจริง
มันได้สร้างมาตรฐานใหม่ในโลกแล้วนะในนี้ไปถึงคำว่า pause แล้วถามหน่อยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ไม่ได้คิดเลยเอาจริงปะคิดแค่ว่าจะต้องเป็นแบรนด์นี้แล้วเท่าไหร่ก็คือไปหามาให้ได้แค่นั้นคือเหมือนแบบ
คือ
มันตีราคาไม่ได้แม่มันคือผัวเข้าใจปะเราต้องการเห็นสีหน้าเขาในคลิปแค่นั้นเลยว่าเขาจะแบบต้องดีใจแล้วจะต้องร้องไห้แล้วจะต้องเห็นอะไรที่มันแบบเกินคาด
เซอร์ไพรส์เออ
ไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตาม
ก็เนี่ยจองไปอ่ะไม่ถามราคา
ได้หมด แล้วรู้ราคาทีหลังทำไง
เป็นลมอีสัส
เป็นลมเสร็จปุ๊บตื่นมาดมยาดมแล้วทำงานต่อ
<laughs> ถูก
อย่างกวีนี่กี่ปีแล้วนะ
เจ็บ
เป็นไงราบรื่นมาตั้งแต่แต่งงานกันมาโอเคไหม
โอ้ยไม่หรอกก็ผัวเมียคือ
มันต้องตีกันเนาะ
ลิ้นกับฟัน
มันละเหี่ยใจก็แล้วแต่ moment แต่จะบอกว่าพอเราอ่ะอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะแล้วเจอหน้ากันทุกวันอ่ะมันมีเหม็นหน้ากันนะเว้ยเพราะว่าถ้าต่างคนต่างทำงานแล้วมันเครียดอ่ะมันมาเจอกันก็เบื่อ
มันก็อึมครึมเนาะและนี่เป็นอีกหนึ่งนะครับเติมความหวานเนาะ
เออ
จริง
เติมความหวานในความหมายของเธอก็อาจจะเติมช้อนสองช้อนไอ้ปุ้ยเทงี้
หนึ่งช้อน หนึ่งโลค่ะ
เทงี้
กูก็หายอีดอก
เพื่อความปังเบาหวานต้องแดกตาหยอกหลังจากปล่อยคลิปไปกระแสเป็นไงบ้าง
เออ เป็นไงเออ
ก็ดีนะคือเราเห็นเองเรายังรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบมันลื่นอะแม่มันลื่นอะ
มันรื้นมันรื้นมันรื้นในตา
เออมันชื่นใจดูแล้วมันชื่นใจอืมอืม
มันชื่นใจเราก็เลยลงแต่คนที่ติดตามเพจอะไรเงี้ย เขาดูเขาก็แบบปลื้มเพลิดเพลิน
เข้าใจ ปลื้มใช่แต่มันก็จะมีอีนางคนนอกเบาๆเนาะที่
อืม ที่แบบเอ้ยทำไมไม่เอาแบบเงินไปทำบุญล่ะ
พูดแทนใจแต่จะบอกว่าเงินทำบุญมันก็ส่วนเงินทำบุญนึกออกไหมแต่นี่มันส่วนใช้จ่ายเพื่อความสุขเนาะ
พูดใจ มี เขาทำงานมาหนักเขาก็
เราก็ทำงานมาหนักเราก็มีส่วนใช้จ่ายของความสุขโหอารมณ์ดีคืนนี้โดนพรุ่งนี้ก็มีความสุขทุกอย่างมันได้กลับคืนหมด
ถูก และความสุข
ซื้อนี่ให้ก็คือไม่ได้นะ
ใช่
ไม่ได้เลย
มันนอนในรถ
อ๋อว่า หลักรถมากขึ้นนี่เขาเรียกของรถ
ใช่
มัน
เราก็บนรถ
แม่มีศิลปินใหม่เกิดขึ้นหรอ
อินคา
ปกติข้างหลังเขาจะติดว่า baby in car อันนี้
ใช่ไม่ปุยอินคาสติกเกอร์วัดท่าไม้ต้องหายไปก่อน
สติ๊กเกอร์มาใหม่ ต้องมีปุ้ย
ปุยอินคาเท่านั้น
in car
เคยไหมเคยคิดไหมหลงคู่จนแบบว่าถึงขั้นจะแบบว่าเปย์รถ
มันไกลตัวนะ
อืม
ไกลตัวเลย
มันกลายตัวอยู่
มันไกลตัวเลยอย่างมากสุดเลยนะที่เคยซื้อให้ผู้ชายคือกระเป๋า Hermes
เออ
นั่นคือสำหรับฉันว่าแพงอะนะนี่เอาของขวัญให้ผัว200,000นั่นอะมันปังแล้วนะให้
บาง
อันนั้นเขา
ผู้ชาย
เฟ
แฟนอันนี้คือสามี
มันมีคอนฟ lict อยู่นิดอย่างเพราะว่าพอรถไปได้เนี่ยปุ้ยก็ใช้ได้
ใช่
ใช่ปุ้ยก็ใช้
คือเราเอาอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราเอาให้ผู้ชายอะไรอย่างงี้คือเราต้องดูด้วยอ่ะหนึ่งเราแต่งงานกันเหมือนจะให้สิ่งดีๆอ่ะเราไม่ได้มาคิดว่าไอ้เหี้ยกระเป๋าตังค์ใครไอ้นู่นไอ้นี่
อย่างเดียวเลยอืม
เข้าใจเข้าใจเขาจะใช้ด้วยกัน
นึกออกปะ
ใช่
มันก็คือของในบ้านด้วยกันใช
ซื้อให้เขามีความสุขใช่แต่
แล้วเราก็ได้ใช้ด้วย
่
รถคือชื่อบูบูบูเป็นชื่อหมาไปแต่ตรงนี้ถือเป็นสินสมรส
คือโบ้มาจากไหน เออ
กูซื้อให้ซื้อมันจ้ะ
โอ้โหนี่กูแบบถามอ้อมๆแล้วนะ
ชื่อ นี่ถามว่าแบบว่าเฮ้ยเป็นชื่อเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นสินสมรสร่วม
ว่าชื่อใครเป็นชื่อใครนะ
ให้ชื่อนางมันมีเหตุผลนี้
อืม
นางเอารถตัวเองไปขายแล้วซื้อรถตู้ให้ฉัน
อ๋อมันมีอย่างนี้
แล้วรถตู้คันนั้นชื่อฉันมันให้เป็นชื่อฉัน
โอ้เขาก็มีการแลกเป็นผัวเมียก
เข้าใจัไหม
นอ๋อรถตู้ที่หล่อนนั่งทุกวันนี้คือกวินเป็นคนขายแล้วซื้อ
มันก็
ซื้อรถตู้ให้รถตู้เงินกวิ
ฮะ อ๋อมันมีเรื่องราว
แล้วเป็นชื่อปุ้ย
แล้วนี้เรา
นซื้อเป็นชื่อเรา
ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าให้ตอบแทนไปในสิ่ง
ใช่เป็นการ
ด้วย
ที่เขา
ตอบแทนเราไม่เคยเอาของใครฟรีๆถ้าใครให้เรามาเราให้เกินตลอด
การไปอีก
เนี่ยมันสุดปังเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องซื้ออะไรให้ปุ้ยอย่างหนึ่ง
บาคุณเธอแล้ว
สักอย่างหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวยกบ้านหลังนี้ให้ปุ้ยไปเลยค่ะ
แล้ว รอมันใช้คืน
ไม่ต้อง
ไม่บอกไม่ต้องปุ้ยบอกไม่ต้อง
เกิดวันที่เท่าไหร่นะ
ไม่เอา
โฟเล็กต้องพ่าย ตายหมดหุ้นเท่าอะไรตายเพราะว่าให้แล้วให้คืนเป็นหลายเท่า
เท่า
กำไรเขาคำนึงมากในคลิปที่บอกว่า
อืม
ว่า
สมควรได้ทำไมเขาถึงสมควรได้พูดมา3ข้อ
ตอนที่พูดประโยคนั้นน่ะก็จะลื้นจะร้องเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะเห็นหน้ามันไหมมันรู้สึกว่าแบบมันเกินไปเขาจะพูดถึงแบบมันเกินไปมันเกินไปมันไม่มีอะไรเกินใจอ่ะใจที่มึงให้กูอ่ะมันไม่มีอะไรเกินนั้นเราก็เลยบอกว่าเธอเหมาะสมนะมันไม่เกินใจกูหรอกกูทำงานหนักขนาดเนี้ยเพื่อเอามาให้มึงอ่ะ
เออ ต้องยอมจริงๆมาพูดมา
แต่เหตุผล3ข้อที่เป้ยถามข้อแรก
อ่าเอาข้อไหน
เขาหล่อเขาเป็นที่ต้องการของตลาดเชื้อชาติเทือกเขาเหล่ากอเขาแพง
โอเค
โอเคนะข้อ2เขาเป็นสามีที่ดี
อืม
ถ้าใครสังเกตแล้วติดตามคู่ปุ้ยอ่ะ ก่อนเนี้ยนางจะอิเละเขะขะมาก
อืม อืมอืมอืม
แล้วตั้งแต่คบเราแล้วเราเห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมันไม่ใช่เพื่อเราคือเหมือนเขาก็พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น
อืมอืม โอเค
เราเลยรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืมอืม
ข้อ3ก็คือเขาซื่อสัตย์เขาหล่อแล้วเขาก็ซื่อสัตย์อ่ะ
เออที่จากกับเราด้วย
เขาให้เกียรติเราไม่ว่าต่อหน้าหรือว่าลับหลังไม่ว่าจะไปออกรายการอะไรหรือไม่ว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไม่ว่าจะไปที่ไหนเขาพูดถึงเราตลอดเวลาจนเพื่อนแบบตั้งฉายาให้เขาว่าแบบเฮ้ยมึงกลัวเมียมึงกลัว
เอา เอา อืม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ย
ผู้ชายที่ได้สาระว่ากลัวเมียเนี่ยมันน่ารักนะฉันจะบอกให้
น่ารักอืมมันน่ารักอืม
นางให้เกียรติเราตลอดแต่เมียก็คือน่ากลัว
ใช่ หล่อนด้วย
อืม <laughs>
พอกัน
เหมือนกันสองคนเนี้ยเหมือนกันฉันบอกเลย
เหมือนกัน
ใช้อำนาจเป็นบางครั้งแล้วก็ต้องมีเมตตาเป็นบาง
อ่อนโยนถูก
ถูกต้องมันเป็นการ
ครั้ง
control คนแบบหนึ่งซึ่งปุ้ยทำได้ดีมาก
อ่า
มึงอันนี้เราใช้กับผัวได้
หล่อนใช้กับผัว
ตอนนี้ก็ใช้อยู่
ว่าทุกวันนี้ค่ะ ฉันมองจากภายนอกเนี่ยฉันเอาค่อนข้างรู้ใช่
รู้เลยว่า ได้ยินไปคำว่าคนไม่ข่มผัวแต่ของแท้ <laughs> ตัวจริงตัวแม่
อย่างเงี้ยตัวจริง ตัวจริงอ่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่มาขอบคุณ
อ่ะ จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มากค่ะขอบคุณมาก
ไ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมตุ๊ดซี่รีแคปด้วยนะคะ
ป
ค่ะ
เทปหน้าเดี๋ยวมีอะไรน่าดูเรามาดูกันอีกนะคะแล้วอาจจะมีแขกคนสำคัญของเรานี้มามันก็มันๆดีเหมือนกันโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ มีแขกมาบ้าง สวัสดีค่ะ ตุ๊ด
โอ
ตุ๊ดซี่
ซี่รี
ซี่
รีแค
แคป
ค่ะ
ป
Slide to the left.